วันนี้นะคะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนั่นคือ อย่าเพิ่งลงทุนอสังหาถ้าคุณไม่รู้สิ่งนี้ค่ะ อันดับแรกข้อแรกเลยนะคะ นั่นก็คือการที่วันนี้ทุกคนจะต้องพิจารณาเรื่องของที่ตั้งนั่นเองนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มีแหล่งสะดวกสบาย หรือทุกสิ่งทุกอย่างโครงการของรัฐบาลหรือว่าอะไรมีอะไรมาสนับสนุนไหมเดินทางเข้าออกสะดวกหรือเปล่า อันนี้ไปถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ และอันที่สองก็เป็นเรื่องของราคานั่นเองค่ะ วันนี้จะลงทุนอะไรสักสิ่งสักอย่าง คุณต้องรู้เรื่องของราคาที่จะไปลงทุนนะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมบ้านที่ดินหรือคอนโดอะไรก็แล้วแต่ อันดับที่ 3 ก็จะเห็นจะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าความรู้ในเรื่องของการที่จะนะคะ ลงทุนเรื่องของอสังหาจะต้องศึกษาเรื่องอะไรบ้าง ไม่ว่าเรื่องของการเงินนะหรือว่าเรื่องของเขาเรียกโครงการ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคุณเห็นไหมคะว่าวันนี้ถ้ายังไม่รู้สิ่งเหล่านี้ อย่าเพิ่งไปลงทุนอสังหาโดยเด็ดขาด เพราะไม่เช่นนั้นแล้วนะอาจจะเกิดการผิดพลาดได้นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับสาระที่นำมาฝากกันนะคะ ก็ถ้าท่านใดนะคะที่สนใจ อยากจะเรียนรู้เรื่องของอสังหาก็ไปติดตาม